อ้าววันนี้มาดูปีนาปลูกดอกกันเนาะ บ้านเฮาห้องดอกไหนนี่ เหมือนดอกเยวิดาก็เนี่ยเจ้าปีนาจะมาปลูกดอกนี่ค่ะ พี่นา ตะกี้ไปซื้ออันอาหารมาให้น้องซากุระ ก็เลยได้ดอกไม้มาทั้งดอกกุหลาบแล้วก็ดอกเยบิลามาเดี๋ยวปีวันนี้ปีปลูกดอกเยาวราหลังบ้านนี่แหละ น่าจะเป็นดอกหน้าห้อนนะคะดอกเนี่ยเจ้า ปลูกดอกก่อนจีบี้อย่ายุ่งนะคะ อย่ายุ่งกันนะคะ หน้าบ้านก็จะปลูกดอกกุหลาบค่ะ อันนี้หลังบ้านจะปลูกดอกเยบิลา สีออกเหลืองๆค่ะ ปลูกห่างประมาณแขนเนี่ยเนี่ย ปีซื้อว่านมาตัวงามงามว่านสีเหลือง ดอกมันงามดิ มันดอกก็มีแต่ปีเหลือกเอาบานตีมันตุมๆค่ะถ้าดอกแล้วมันจะ ร่วงเร็วนะก็เลยเหลือกเอาตีมันตุมๆแล้วต้นนี้ก็จะปลูกดอกซากุระเฮ้ยดอกซากุระดอกกุหลาบ ปลูกดอกกุหลาบสีเหลืองค่ะ ดอกกุหลาบสีเหลืองค่ะเนี่ย เจ้าดอกกุหลาบสีเหลือง นี่จะเป็นปุ๋ยค่ะปุ๋ยใส่ดอกกุหลาบโดยเฉพาะเจ้าเนี่ยเจ้า นี่ใส่ดอก กุหลาบก่อน ดอกนี้ก็คงใส่ได้นะ หวานสักหน่อย ดอกนี้ก็ใส่ได้ค่ะ ที่บีมันจะของกินนะ เป็นปุ๋ยนะลูก ไม่ใช่ของกินนะคะ เป็นปุ๋ยค่ะ อันนี้ปุ๋ยสำหรับใส่ต้นดอกนะคะ กวาดเศษดินก่อน จีบี้อย่ากวนนะคะ จีบี้อย่ากวนนะคะ ต้นดอกนะคะดอกข้างบนเนี่ย มันเป็นเม็ดค่ะมันร่วง รดน้ำก่อนโอ้ยเยอะไปไหมเนี่ย แรงไปค่ะ เบาๆ เปิดเบาๆ เปิดน้ำเบาๆ เดี๋ยวพี่จะว่านมาปลูกนี่สัก สามสามหัวแล้วกันเนาะ ว่านนี่นะคะ แบบนี้เจ้าเนี่ย มันจะออกมาแบบนี้ค่ะ สีเหมือนเดียวกันค่ะ ตะกี้พี่อยากได้สีม่วงเนี่ยบานแล้วนะ บานแล้วเจ้าโดนแดดละเริ่มบานตอนแรกพี่จะเอาสีม่วงพอดีสีม่วงมันบ่มีมันหมดก็เลยได้สีเหลืองมาให้หมดเลย ได้สีเหลืองมาหมดเลยอ่ะ จะปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ ปลูก ต้นว่านในกระถางนี่ค่ะ นะจีดี้อย่ากวนนะคะ จีดี้อย่ากวนแม่นะคะ จะปลูกแค่สามสามหัวก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจึงขยายออกมาพวกนี้ ว่านนี่มันจะขยายออกอยู่ค่ะมันจะแตก หัวออกมาอยู่ จีดี้อย่านะคะอย่านะคะอย่ากวนอย่ากวน พี่จะปลูกแค่สามต้นเจ้า สามหัวนี่แหละค่ะ ต้นนี้โดนโดนแดดนะออกละ โดนแดดละออกละดอกอะ ว่านมันเป็นง่ายเจ้า มีการตายมันเป็นง่าย เสร็จเรียบร้อยรดน้ำก่อนจีดี้ คุณแม่รดน้ำก่อนนะคะ จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วดอกไม้เยอะๆนะคะช่วงหน้าหนาวบ่ค่อยมีขายเจ้า รดอีกหน่อยนึง อันนี้หญ้าของน้องแมวค่ะ พี่โดยเตียวこんにちは。
あ、綺麗にするよ。
ได้ละเจ้าข้างหลังเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวต่อหน้าบ้านเลยเจ้าเดี๋ยวหน้าบ้านพี่จะปลูกดอกกุหลาบค่ะ เดี๋ยวหน้าบ้านพี่นาจะปลูกดอกกุหลาบค่ะดอกกุหลาบสีแดงนี่เจ้า อันนี้สีเหลือง อันนี้ก็สีแดงค่ะสีแดงมีสองต้นเจ้าสีเหลืองมีต้นหนึ่งค่ะเดี๋ยวพี่จะดูปลูกตรงนี้ค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลยตามมาเลยจีบี้ คุณแม่จะปลูกดอกกุหลาบค่ะ ช่วงหน้าร้อนแล้วเริ่มปลูกดอกกันละ กระถางนี่จะปลูกแค่สามต้นพอละค่ะ เดี๋ยวปลูกหนักมันจะแออัดลำไป ไปซื้อต้นดอกจ้าไปมันได้แต่สีแดงสีเหลืองหมด สีเหลืองคนซื้อกันเยอะ น่าจีบีนะ สีเหลืองขายดีอ่ะ สีแดงอ่ะเยอะมาก จะเอาเจ้าที่ปีให้คุณดูตะกี้นะคะมันเป็นปุ๋ยใส่ดอกกุหลาบเจ้า รอบๆดอกกุหลาบค่ะ โอเคใส่เยอะไม่ได้กลัวมันเค็มลงไปเจ้า เด้ดอกสีเหลืองนี่เจ้าดอกซุยเซ็งอ่ะ เนี่ย ดอกสีเหลือง <laughs> ดอกสีเหลืองนี่พี่จะไปปลูกบนเขาบนเจ้าเนี่ยซุยเซ็งเปื่อนมันอยู่บนเขาเปื่อนเป็นสีขาวอันนี้พี่จะเอาสีเหลืองเข้าผสม เปื่อนข้างบ้านเปิ่นมาขออันเผาขยะ ปีบ้านปีข้างหลังบ้านมันกว้างไงมีที่เผาขยะเปิ่นก็เลยเอาขอเอาเศษอันไม้ไผ่ก็เป็นตัดสวนข้างหน้าเนี่ยเศษไม้ไผ่มาเผาอัน ขยะกองขยะบ้านปี เดี๋ยวน้ำมาก่อน รดน้ำก่อน รดน้ำต้นไม้ก่อนจีบี้โดยเตียว นี่ดอกซากุระ เปื่อนเป็นตัดใส่กระถางมาให้ ดูนี่เจ้า เปื่อนตัดใส่กระถางให้นะเจ้า ตัดมาสองกระถาง อันซากุระพันธุ์นี่เปิ่นบอกว่าถ้าบ่ตอนกิ่งมันปีหน้ามันจะดอกบ่นักนะเจ้าเปิ่นก็เลย ดอกมันออกมาเปิ่นก็เลยตอนกิ่งมันเลยค่ะ ตอนกิ่งแล้วมาใส่กระถางไว้ ถ้าบ่ตอนปีหน้ามันจะออกบ่เยอะนะคะ ต้นไม้หน้าหนาวเมียตายหมดเนี่ยเดี๋ยวถ้าหน้าร้อนมามันก็จะฟื้นมาแล้วเจ้า หน้าหนาวช่วงหน้าหนาวดอกไม้จะบ่งามเลย เสียงคนข้างบ้านไปตัดไม้ไผ่ ใส่ปุ๋ยดอกไอ้ กุหลาบก่อน มาดูต้นนี้ค่ะ เปิดกับหัวห้องต้นเนี่ยค่ะออกโอ้ยออกดีขนาดนี้ค่ะออกสวยขนาดเนี้ย เนี่ยดอก ออกน่าขนาดว่าพี่ว่าตอนแรกพี่ก็ว่าจะตัดมันขวางเนาะพอดีมาเห็นดอกมันโอ้ยงามแต่งามว่ะ เนี่ยบ่มีใบแล้วมีแต่ดอกค่ะ เนี่ยเต็มต้นเลยเนี่ย งามขนาดค่ะ คนห้อยห้องดอกอะไรอย่างนี้เนาะเออคนข้างบ้านเปิ่นตัดต้นไม้ปู้นะเจ้าเนี่ย เดี๋ยวไปจ่วยแกสักหน่อยพอนะไอ้ตัดข้างถนนนั้นตางขึ้นไปบนดอยของปีนั่นน่ะ เดี๋ยวไปจ่วยเปิ่นสักกำเนาะ ได้แล้วได้แล้วปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวข้างหน้ามันนี่ก่อนก่อยย้ายมาวางข้างบน ดอกนี่พี่จะไปปลูกบึดแมลงพอนะเจ้า เดี๋ยวซุยเซ็งนี่จะไปปลูกบนเขาคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ